Referee, Mister Pham Kim Kwan from Vietnam. Assistant referee, Mister Rahman Kalaji Said from Brunei. Line referee, Mister President Shire.
ทีสปอร์ต ไทยแลนด์ โซ่โซ่ โซ่ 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 ได้ลูกนี่ ครับ สวัสดีครับผมปริยาวีระวงศ์นะครับเป็นตัวแทนของน้องๆที่มาร่วมเชียร์ทีมชาติไทยใน ซีเกมครั้งนี้นะครับ ในการมาครั้งนี้นะครับพวกผมก็มาให้กำลังใจนักกีฬาแล้วก็เป็นการที่จะ เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับต่างชาติมิตรภาพนะครับในการเชียร์กีฬานะครับ ก็ขอขอบคุณทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับที่ให้การ สนับสนุนพวกของผมนะครับ ในการจะเป็นตั๋วเครื่องบินก็ดี ในการที่จะอำนวยความสะดวกเรื่องรถ แล้วก็ที่พัก และที่สำคัญคือเกี่ยวกับเรื่อง ไอ ดี card ด้วยนะครับ ผมเองในนามของน้องๆกองเชียร์ทั้งหมดก็ขอขอบพระคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ ให้การอนุเคราะห์พวกผมครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมลอยง้อป่ากองเชียร์ทีมชาติไทย ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยที่ให้การสนับสนุนและ อ่าเป็นดูแลพวกเราชาวกองเชียร์ทีมชาติไทย ได้มีโอกาสมาเชียร์ซีเกมและแมตช์อื่นๆ และ อ่าซีเกมเอเชียนเกมโอลิมปิก ครับ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยมากๆเลยครับ ขอบคุณครับ